ชมรมคนเพชรบูรณ์ร่วมใจกันคุ้มครองผู้บริโภค ได้รวบรวมตัวอย่างปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับผู้บริโภคในแต่ละด้าน ทั้งที่เคยมีการร้องเรียนแล้ว และเรื่องที่ถูกละเมิดสิทธิ์ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 3 ด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัย ตัวอย่างที่ 1 ซื้อคอนโดมิเนียมมาแล้วไม่เป็นไปตามที่โฆษณา ตัวอย่างที่ 2 หมู่บ้านจัดสรรมีปัญหาน้ำรั่ว ไฟฟ้าดับบ่อย แต่ไม่มีการแก้ไขให้ ตัวอย่างที่ 3 โครงการบ้านจัดสรรสร้างไม่เสร็จตามกำหนด ตัวอย่างที่ 4 ถูกนายหน้าหลอกให้จ่ายเงินดาวน์แต่ไม่ได้บ้านจริง ตัวอย่างที่ 5 เจ้าของหอพักขึ้นค่าเช่าโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ตัวอย่างที่ 6 ถูกโกงเงินจองบ้านจากโครงการเถื่อน ตัวอย่างที่ 7 ค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมแพงเกินไปและไม่มีการดูแลที่ดี ตัวอย่างที่ 8 ผู้เช่าทำทรัพย์สินเสียหายแต่ไม่ยอมชดใช้ ตัวอย่างที่ 9 บ้านใหม่ที่ซื้อมาแตกร้าวภายในเวลาไม่นาน และตัวอย่างที่ 10 โครงการบ้านปิดตัวกระทันหันทำให้ผู้ซื้อบ้านเสียหายดังนั้น หากมีกรณีดังกล่าว หรือกรณีคล้ายคลึงกัน ชมรมคนเพชรบูรณ์ร่วมใจกันคุ้มครองผู้บริโภค ยินดีช่วยเหลือทุกท่าน โทรศัพท์และ ID Line 096 212 8627